คนที่สามารถมีความสุขจูนซอได้ มันไม่เกี่ยวว่าชีวิตเขาดีกว่าคนอื่น มันไม่ใช่ว่าเขารวยกว่า ได้รับความโชคดีกว่า หรือกายภาพเขามากกว่า โอเค อับราฮัมฮิกบอก มันใช่ เวลาที่คุณอะไปอยู่ในสถานที่ที่คุณชอบอะมันจูนง่ายกว่า สมมุติว่าคุณเป็นคนชอบธรรมชาติ ชอบทะเล คุณจูนง่ายกว่า สถานที่ที่คุณไม่ชอบ ที่มันเป็นสถานที่ที่สมมติว่าอย่างเตยไปอยู่ที่คนเยอะๆแล้วเสียงดัง หรือคุยกันเรื่องที่มันไม่ฟิน อ่ะอันนั้นเราอยู่เราอาจจะรู้สึกไม่ดีอยู่แหละ แต่ถ้าไปอยู่ในอีกที่ที่เราชอบที่สวยงามมันจูนง่ายกว่า คนที่มีความสุขกับตัวเองอ่ะ มันคือการเลือก มันไม่ใช่ เพราะว่าเขาเกิดมาโชคดีกว่าคนอื่น มันเกิดจากคนคนนั้นน่ะ จงใจเลือกสิ่งนี้ให้กับตัวเอง แต่ก่อนตอนที่เตยเรียนอ่ะ มันจะมีวิชาหนึ่งที่เขาหัดทำงานวิจัยเนาะ เพื่อนเตยก็อาจจะทำงานวิจัยแบบเช่นเช่นสัตว์ เรื่องเซลล์ เรื่อง ดี เอ็น เอ เรื่องพืชอย่างนี้ แต่ว่าตอนนั้นอ่ะที่เตยทำเนาะ เตยก็ทำแบบขำมาก โคตร born to be this way เตยทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องความสุข วิชาความสุขที่มันมีสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เขาบอกว่าโดยปกติอ่ะ คนจะชอบศึกษาที่มาของคนที่เป็นโรคซึมเศร้า โรคของคนที่ไม่มีความสุข ว่าเกิดจากอะไร ทำไมเขาถึงไม่มีความสุข ปมอะไรในวัยเด็ก คือสภาพแวดล้อม หรือสารเคมีหรืออะไรอย่างเงี้ย ชอบไปศึกษา โดยงานวิจัยส่วนมาก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือศึกษาโรคที่ไม่มีความสุข เขาก็เลยบอกว่าซึ่งจริงๆอ่ะ มันมีเมล็ดพันธุ์ที่เป็นยอดดอย ยอดดอยอยู่บนนั้น มันเหมือนกับ ยอดดอยของต้นไม้อ่ะ ที่ถ้าคุณไปศึกษา คุณสามารถที่จะเอามากระจายเมล็ดพันธุ์นั้นได้ คนที่มีความสุข ควรที่จะไปศึกษาเขาว่าเขาอ่ะทำยังไง เขาทำยังไงเขาถึงมีความสุขมากกว่า มันก็เลยเกิดเป็นงานวิจัยที่ศึกษาเรื่องความสุขโดยตรง ซึ่งจริงๆมันเป็นงานวิจัยแบบหลายอันมากเลยนะ ที่มันแบบรีวิวผลงานวิจัยที่เขาศึกษามาเป็นระยะยาวนานเป็นสิบสิบปี เป็นร้อยปี เป็นชั่วอายุคนอะทีมวิจัยคือทุ่มเทมากเลยนะ ค่ามันออกมาเลยว่าโอเคเขาสุขภาพดีกว่า คือชัดเลยอะคือเรื่องสุขภาพ อันดับหนึ่งมันจะชัดเลย คนที่มีความสุขกับคนที่ขี้บ่นอะ คนที่อยู่ในฝั่งความสุขสุขภาพดีกว่า พอเขาไปศึกษาดูอีกว่า คนที่มีความสุขเนี่ยที่มีความสุขเก่งๆ หรือมีชีวิตที่มีความสุขเนี่ยเขาโชคดีกว่าคนอื่นขนาดนั้นไหมหรือว่าอะไร จริงๆเรื่องที่เขาเจอในชีวิตอะ ก็เจอเหมือนที่คนอื่นเจอนั่นแหละ แต่มันต่างที่ทัศนคติ ในการ react ต่อสิ่งนั้น มันไม่ใช่ว่าเขาโชคดีกว่าเพื่อน สิ่งนั้นอะมันเป็นสิ่งที่เราเลือกนะทุกคน เราเลือกได้ ตัวอย่างบอกทุกคนว่าเราเลือกได้ คือ empower อะไม่หลงลืมความยิ่งใหญ่ในตัวเองมากกว่าเนาะ สมมติว่าอายกตัวอย่างบางคนสมมติสถานการณ์เดียวกันเลย อ่ะสมมติจะต้องไปทำความสะอาดบ้าน แต่ก็จะทำไปอ่ะหลั่นล้าหลั่นล้าหลั่นล้าแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็จบ ซึ่งระหว่าง process เราก็มีความสุขไง มีความสุขทั้งเบื้องต้นเบื้องปลายและในที่สุด ตั้งแต่ก่อนทำขณะทำหลังทำ ณ ขณะที่บางคนเจอสถานการณ์เดียวกันกับเรา สมมุติเขาต้องทำความสะอาด เขาอาจจะดราม่าว่าชีวิตเขาทำไมต้องแย่อย่างนี้ทำไมต้องมาทำอะไร แล้วก็อยู่ในโมเมนตัมนั้นน่ะ แล้วพออยู่ในโมเมนตัมนั้นน่ะ มันก็เป็นตลอดทั้งวัน แล้วมันก็กลายเป็นทุกวัน แล้วมันก็กลายเป็นทั้งปี แล้วผลลัพธ์ในชีวิตอ่ะ มันไม่ฟินแน่นอน คือจริงๆ คนที่อยู่ในทางสัจธรรมมันก็เป็นคนไพศาลอยู่แล้วเนาะทุกไพศาลละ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  เกือบจะเป็นซึมตืดเหมือนหมอบอกละ แต่กลับมาจำตัวเองได้ขอบคุณซอสตัวเองมาอืมจริงๆเตยอยากสัมภาษณ์คุณหลินมากเลยนะเรื่องเนี้ย มันจะเป็นประโยชน์กับคนมากเลย มีคนมาถามเตยเรื่องนี้ด้วยโรคซึมตืดเนี่ย แต่เตยจะไปพูดกับเขาตรงๆแบบเนี้ย มันไม่ได้ไง เพราะว่า range มันห่างกันเกินไป โรคซึมตืดเนี่ย ถ้าพูดในทางจิตวิญญาณของเราอะเขาห่างไกลซอสมาก เขา ละเลยทิ้งซอสเขาไปไกลเหลือเกิน ไกลแบบไกลไกลมากเลยอะห่างไกลการจูนซอสแบบไกลมากจริงๆ มันก็เลยเป็นเป็นมันมันไม่ตรงจุดประสงค์การเกิดไง มันไม่ได้มี life force ไหลผ่าน มันก็เลยเป็นธรรมชาติที่เหมือนจิตวิญญาณเขาก็เลยอยากที่จะรูปกายไปเกิดใหม่ เพื่อที่จะมาตรงตามจุดประสงค์ในการเกิด อยากจะมา enjoy ลันละถ้าพูดในทางจิตวิญญาณมันคืออย่างนั้นเลยนะ แต่ถ้าแต่ว่าอยู่ดีเราจะพูดอย่างนั้นมันเหินไปเขาจะฟังไม่รู้เรื่อง มันต้องแบบให้เขาทำเริ่มเริ่มจากให้เขาเริ่มทำอะไรที่เขาชอบอะมันต้องต้องไต่ step แต่ว่าอยู่ดีจะไปบอกให้คนคนหนึ่งอะที่เขาไกลจากพวกเรามาก คือไม่ได้มาฟังสัจธรรมแล้วมาเริ่มทำในสิ่งที่เขาชอบนี่ มันยังยากสำหรับเขาเลยอะทุกคน ซึ่งพวกเรานี่คือทำเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วถูกไหมคะ เออ มันมันห่าง range มันห่างกันมาก แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ไม่ว่าทุกคนจะอยู่จุดไหนนะ มันขึ้นมาได้หมด มีพี่คนนึงเขาน่ารักมาก เขาบอกว่าเขาอะไปพี่อะไปย้อนฟังไลฟ์เตยใน YouTube ไลฟ์เก่า แล้วเตยเล่าว่าสมัยก่อนที่เตยฝึกแรกๆอะมันก็ไม่ง่าย แบบเหมือนก็มีสภาวะที่เป็นขึ้นด้านล่าง เขาบอกโอ้โห เตยนี่ขึ้นด้านล่างแบบล่างสุดเลยในสเกลพลังงานล่างมาก เตยเลยค่อนข้างจะ get ค่อนข้างจะ get ทุกทุกสภาวะอารมณ์คนอะเวลาที่คนเป็น แล้วเตยก็เลยเป็นคนหนึ่งที่กล้า confirm โคตรๆว่าไม่ว่าคุณจะอยู่คลื่นไหนล่างแค่ไหนก็ช่างคุณขึ้นมาได้เสมอ ขึ้นได้หมด แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง เพราะบางคนล่างมากแล้วคุ้นชินกับคลื่นนั้น มันก็ต้องใช้เวลา เพราะว่า อันนี้คือตามหลักอับราฮัมฮิกที่บอกเลยว่ามันต้องไต่อะค่อยๆ release resistance อะในการไต่อารมณ์ มันก็โอเค มันก็ต้องให้เขาเรียกว่าละมุนละม่อมกับตัวเองให้เวลาตัวเองเหมือนอย่าง แต่ว่ามันเลือกได้มันเหมือนคุณหลินอะที่คุณหลินบอกว่า ก่อนหน้านี้ ก็คิดว่าตัวเองอ่ะเป็นซึมตืดแต่ว่าจุดหนึ่งตัดสินใจเลยว่าไม่เป็น ก็ตัดสินใจเอาดื้อๆเลยว่าไม่เป็นจบแต่ว่าไปพูดเรื่องแบบนี้เดี๋ยวก็จะว่าเซนซิทีฟอีกนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเมาส์กันต่อ เวลาที่คุณไปทำอะไรด้วยความรักคุณเป็นตัวตนที่แท้จริงคุณเป็นซอสอ่ะไม่มีอะไรต้องกลัว ไม่โลกไม่น่ากลัวเลยความรักชนะทุกสิ่งคุณเดินไปไหนนี่ ทุกอย่างจะเหมือน โรยด้วยกลีบกุหลาบถ้าคุณเป็นพลังงานความรักความเมตตานะมันเป็นอย่างนั้น พลังงานมันโคตรใช่เพราะว่าคุณอ่ะเป็นพลังงานเดียวกับผู้สร้างโลกมันเป็นพลังงานของผู้สร้าง ผมลืมว่าความเป็นเด็กคือคีย์ความบริสุทธิ์ที่หายไปความสุขสดใสโดยธรรมชาติที่มีในกำเนิดแบบว่าเด็กควรเติบโตโลกสดใสแต่ไม่หวั่นไหวต่อโลก แต่ต้องเข้าใจตัวเองสูงมากถ้าเคยสะสมความคิดใช่ใช่น้องบอสคือถ้าเราเคยสะสมมาเยอะมันไม่เป็นไรเลยนะมันแกะได้น้องบอสที่เขายังเด็กนะแต่ว่าเขามีความคือเขา genius จัดจนความคิดเขาอะมันเป็นผู้ใหญ่มากเกินอายุอานามไปมาก เห็นไหมว่าขนาดเขาสำเร็จระดับโลกหรือว่าเก่งหรือว่า genius มากขนาดนั้นอะ เขายังอยากกลับมาที่ความเป็นธรรมชาติในตัวที่มีอยู่ทุกคนเลยก็คือความเป็นเด็กอันนี้มันเป็นนิสัยนะใช้ติดตัวไปทั้งชีวิตเลย Joy Growth Freedom Freedom นี่มันสูงสุดอยู่แล้วถ้าคุณสามารถเป็นอิสระจากทุกสิ่งอะอิสระจากทุกสิ่งได้อะยังไงก็ไพศาลคือ the best ที่ทุกคนถามหาเนาะ แต่เอาง่ายๆ basic พื้นฐานก่อนเลยเอา joy ก่อนก็ได้ joy เช็คเลยแต่ละวันตื่นมาเนี่ย joy ไหมถ้าคุณอยู่ในคลื่น joy เนี่ยยังไงชีวิตก็ดีอันนี้มันมันอาจจะพื้นฐานมากนะคือคุณ genius อยู่แล้วมีของเดิมมาเยอะอยู่แล้วสิ่งทุกอย่างอ่ะคุณรู้อยู่แล้วแต่ว่าอันเนี้ยแค่อยากจะมาพูดให้คุณอะจำตัวตนเดิมคุณให้ได้อย่าหลงลืมสิ่งนี้ไปที่มันมีอยู่ในคุณอยู่แล้วคุณสำเร็จมาเยอะมากแล้วอะจากการรู้สัจธรรมขุกสัจธรรมฟังสัจธรรมผลลัพธ์ในชีวิตมันเกิดอยู่แล้ว เวลาที่คนที่ฟังสัจธรรมอะ ลักษณะเวลาฟังสัจธรรมมัน alignment พอมัน alignment อยู่แนวเดียวกับพลังงานต้นกำเนิดอะสิ่งดีงามมันถาโถมเพราะว่ากฎแรงดึงดูดอะเขาทำงานอัตโนมัติตลอดเวลา เวลาที่คนที่ฟังสัจธรรมอะสังเกตคนที่เข้ามาฟังสัจธรรม เขาก็เลยจะเกิดความโชคดีแบบงงๆงงๆโดยที่เขาก็ไม่รู้แบบมันก็เหมือนอืมอยู่ดีก็เอออยู่ดีๆก็แบบ อ่ะ ได้ออกจากงานตรงนี้พอดีเลยค่ะโคตรดีใจเลยพี่หนำเตยกลายเป็นได้งานใหม่ดีกว่าเดิมเอออยู่ดีก็แบบความรักก็ดีซะงั้นเอออยู่ดีก็มันจะโชคดีแบบงงๆเพราะว่าอะไรมันเป็นกับคลื่นพลังงานเพราะตอนที่คุณมาฟังสัจธรรมอ่ะมันเป็นอาหารจิตตอนนั้นคุณรู้สึกดีรู้สึกเบาแล้วมันก็เลยเกิดผลลัพธ์ในชีวิตที่มันดีแต่ว่าพอเราอ่ะยังไม่ได้กระจ่างรากแน่นอ่ะมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นแบบว่าเออ โอเค ชีวิตดีแล้วทำได้แล้วงั้นเลิกดีกว่า ไม่ต้องไม่ต้องอะไรแล้ว พอแล้ว อีคำว่าพอเนี่ยคำว่าพอกับคำว่าอิ่มเต็มนี่มันไม่เหมือนกันเลยนะ คุณรู้ไหมอันโดยพื้นฐานสามข้อเนี่ยอับราฮัมฮิกอะ joy growth freedom เนี่ยเอ็กสภาวะจิตตัวเองให้ละเอียด joy เนี่ยก็ชัดแล้วนะ เวลาที่เราอยู่ใน joy เนี่ย joy ก็คือความรู้สึกดีความรู้สึกเบิกบานเนาะมันมาถูกทางแล้วแหละ อะไรก็ช่างเวลาที่คุณไป joy ไปเบิกบานอะมันมันบ่งบอกว่ามาถูกทาง กับ growth เนี่ยคือการเติบโต ซึ่งขนาดเตยเองอะก็ยัง พอเวลาที่เรา growth อะเราเติบโตเราจะ joy มันจะควบคู่กัน แล้ว freedom ยังไงมันก็มา <laughs> ยังไงสามอย่างนี้มันจะล้อไปด้วยกันเลย ขนาดฝึกมาขนาดนี้เตยสัจธรรมประมาณห้าปีแล้วปะน้องบอสก็เหมือนกันนะเตยเห็นน้องบอสมาหลายปีแล้ว น้องเขาก็ยัง keep going มาให้ตัวเองคือฝึกเรียนรู้ให้ตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเติบโตนิ่งๆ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 จนมาเป็น genius ใสบริสุทธิ์ใช่ไหมเวลาที่เราเหมือนพอหรือปงอ่ะ อันนี้โคตรระวังเลยทุกคน ทางที่มันใช่ มันจะ joy มันจะเบิกบานจากภายใน แล้วมันจะเติบโต แล้วผลลัพธ์กายภาพมันจะเกิด เตยเป็นคนที่ค่อนข้างเช็คตัวเองอะค่อนข้าง คือมันไม่ได้แบบร้อนรนว่าแบบเฮ้ยมันต้องเกิดผลลัพธ์เกิดผลลัพธ์ทุกวันทำไมไม่เกิดอะไรแบบ มันไม่ได้วิ่งแบบร้อนรนอย่างนั้นนะ แต่ด้วยความที่ฝึกมาเตยจะรู้เร็วรู้เนิ่นมาก ถ้าอะไรที่ยิ่งผลลัพธ์ในชีวิตไม่โอเคนี่ มันเช็คมันสะท้อนจิตเราแล้วนะ มันสะท้อนจิตเราแล้ว ให้เรากลับมาจูน